การเข้าหลังบ้านของ Line Official Account นะคะ เราสามารถเข้าได้ด้วยมือถือเหมือนกันนะคะ โดยที่เข้าไปที่หน้า Safari ค่ะ พิมพ์ manager.line.biz นะคะ แล้วก็เลือกเลยค่ะ เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Line ค่ะ เข้าสู่ระบบอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วมันจะเด้งมาที่หน้า line@ ของเรานะคะ เราต้องกลับไปที่หน้า Safari กดลูกศร back ตรงนี้นะคะ กด back กลับไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะคะ เราก็เลือกบัญชีที่เราต้องการเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปอยู่หน้านี้นะคะ หน้านี้ก็เป็นเหมือนที่เราเข้าจากคอมพิวเตอร์นะคะ เราสามารถไปสร้าง broadcast หรือว่าทำ card message rich message คลิปวีดีโอต่างๆนะคะ หรือว่าดูข้อมูลหลังบ้านของเราได้ทั้งหมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าตรงนี้ก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกันนะคะ เหมือนการเข้าคอมพิวเตอร์เลยค่ะ หรือว่าเราต้องการสลับบัญชีเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ เป็นง่ายๆนะคะ ลองนำไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ